สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match ครับประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผมก็มาพูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ครับที่เชลซีครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับเตะกันในคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมก็ดึกหน่อยนะเป็นคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์นะครับผมก็ อ่าถ้าถ้าเป็นวันสุดสัปดาห์เงี้ยก็อาจจะผมอาจจะไม่ต้องมาทำแบบเก็บรายละเอียดเรื่องหลังเกมหรืออะไรอย่างงี้นะครับผมแบบประมาณว่าแบบเออความ ความเป็นไปของเกมหรือแบบนี้อ๋อคู่วันเสาร์เนี่ยมันมีคู่ดึกอยู่คู่นึงใช่ไหมตีสามนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลใช่ไหมอ๋อลิเวอร์พูลเล่นกับนิวคาสเซิลนะครับผมก็อ่ะไม่ใช่คู่สุดท้ายนะของเราของเราเป็นคู่รองสุดท้ายแล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันจะมีคู่ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลตีสามนะหลังจากคู่เราเสร็จแล้วนะครับผมเพราะว่าเชลซีเล่นเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมก็ ถ้าเป็นวันหยุดอาจจะไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้มั้งนะครับผมเพราะว่า หลายๆคนน่าจะดูอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ เล่นในบ้านแบบนี้ผมว่าเชลซีต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับผมมันไฟบังคับเลยเพื่อต่อ ต่อยอดนะครับผมในเรื่องอ่าโมเมนตัมของทีมอะไรแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีเดี๋ยวมันจะมี เกมคาราบาวกับอาร์เซนอลนะครับผมถัดจากนั้นเลยนะครับผมเล่นเลกสองนะบุกไปเยือนอาร์เซนอลส่วน ผมให้สังเกตแค่นี้นะครับคือตลาดนักเตะปิดวันจันทร์นะครับผมวันที่สองกุมภาพันธ์แต่ว่าอ่ะ เดี๋ยวข้ามเรื่องนั้นไปแล้วกันนะผมคือเดี๋ยวผมจะไล่โปรแกรมในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นะครับผมที่ มองว่ามันเป็นเดือนที่แบบ ควรเก็บสามคะแนนให้ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับทั้งหมดสามเกมเนี่ย นะครับผมวูฟ ลีสแล้วก็เบอร์ลี่นะครับผมสามเกมเนี่ย ควรจะชนะให้หมดแล้วก็ เอฟ เอ Cup ในบุกไปเยือนฮัลซิตี้ที่เป็นทีมเก่า ของเลียมโรซีเนียด้วยที่เคยคุมทีมฮัลซิตี้นะครับผมก็ เหมือนกับว่าหลังจบเกมกับอาร์เซนอลไปเนี่ย สี่ สี่เกมหลังจากเนี้ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจอกับวูฟ เจอลีสเจอฮัลแล้วก็เจอเบอร์ลี่เนี่ย เหมือนต้องเก็บชัยชนะให้หมด นะครับผมเพราะว่าเดือนมีนาเนี่ยเชลซีโปรแกรมหนักมากนะครับผมบอกเลย หนักจริงๆต้องยอมรับเพราะว่า ถึงณเวลาตอนนี้คือเรายังไม่รู้ว่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยรอบสิบหกทีมเราจะเจอกับใคร ถึงแม้มันจะออกมาแบบความเป็นไปได้เจอคาราบักโมนาโกนิวคาสเซิลหรือเปแอสเชอะไรแบบนี้นะแต่ว่าเราไม่รู้จริงๆไงว่าเราเจอใครแล้วก็โปรแกรมจะลงวันไหนยังไม่ทราบนะครับผมมันก็ไปคาบเกี่ยวช่วงมีนาคมหรือเดือนกุมภาพันธ์นี้อีกเรื่องนึงแล้วกันผมเพราะว่า ผมไม่ค่อยมั่นใจแล้วกันนะในโปรแกรมตรงนั้นนะครับผมเพราะว่าเดือน กุมภาพันธ์ปีนี้รู้สึกจะมีเอ่อยี่สิบแปดวันนะกุมภาพันธ์อ่าเดือนอ่าปีนี้นะปีสองพันยี่สิบหกหรือสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยนะผมมียี่สิบแปดวันเท่านั้นนะครับผมนะก็ เดี๋ยวดูกันว่าเชลซีจะเก็บชัยชนะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมในช่วงเดือนกุมภาคือผมบอกเลยว่า มันจะเป็นเดือนกุมภาที่แบบเชลซีแฟนเชลซีจะได้ชโลมจิตใจขนาดนั้นมากหรือเปล่าคือความมั่นใจหรือเก็บชัยชนะให้แบบ ทำให้แฟนเชลซียิ้มได้อะแล้วก็เอออันดับในตารางต่างๆเราจะได้แบบมีโอกาสลุ้นไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าให้มันได้เพราะว่ามีนากับเมษาเนี่ยสำคัญมากๆแล้วกันคือแบบอย่างน้อยเราโกยแต้มไว้ก่อนเนี่ยแล้วก็ เราไปวัดกันอีกทีมีนากับเมษายนนะครับผมนะอ่ะยังไงก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของเรียมโรซีเนียนะก็คือ คือทางเว็บไซต์อื่นนะไม่มีบทสัมภาษณ์เต็มนะผมหาแล้วนะผมมันไม่เจอนะผมขี้เกียจแกะในคลิปนะครับผมมันนานนะครับผมอย่างนั้นก็เดี๋ยวเอามาจากบทสัมภาษณ์สั้นๆในโซเชียลมีเดียแล้วกันนะครับผมนะอ่ะ ไปเริ่มจากนักข่าวเขาถามก่อนเลยว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดือนมกราคมเนี่ยตลาดเดือนเนี้ยกำลังจะปิดแล้วใกล้จะ จบแล้วนะครับผมก็เป็นคิดอ่าจะมีเสริมทัพไหมนะผมเรียมโรซีเนียเขาบอกว่า อันดับแรกเลยอันดับแรกที่นึกถึงเลยก็คือ ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นเท่าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้สำหรับช่วงที่เหลือของซีซั่นนะผมผมคิดแค่นั้นนะสำหรับเรียมโรซีเนียนะผมคือคิดแค่นั้นเลยนะผมแล้วก็นักข่าวเขาถามว่าจะเซ็นกองหลังเพิ่มไหมโรซีเนียเขาบอกว่ามันก็เป็นไปได้แต่ เราเสริมตรงนั้นเนี่ย เราอยากเสริมความแข็งแกร่งในทุกตำแหน่งอยู่แล้วนักเตะที่คาดไม่ถึงอาจจะก้าวขึ้นมา ในจุดตรงนั้นก็ได้คือมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกองกลางหรือปีกนะผมตัวริมเส้นเนี่ยไม่ผมไม่อยากดึงนักเตะเข้ามาเพียงเพราะอยากจะดึงเข้ามาแต่อยากดึงเข้ามาเพื่อให้มี Impact ต่อทีมนะครับผมสร้างผลกระทบต่อทีมอะนะผม แล้วก็พูดถึงดีซาซี่นะเขาบอกว่า เขาไม่ค่อยชอบ ที่หลายๆคนเขาบอกว่าอ่าเป็น bomb squad นะคือนักเตะที่แบบถูกทิ้งไว้อะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ อ่าพวกเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะผมถ้ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยสำหรับ ดีซาซี่เนี่ยในอาชีพของเขาเนี่ยมันก็เยี่ยมไปเลยนะคือในอนาคตหรือ แบบมีทีมที่สนใจคือตอนเนี้ยเนี่ยทีมคู่แข่งของเชลซีเนี่ยที่จะเจอกันในวันเสาร์เนี่ยวันพรุ่งนี้ครับก็คือเวสต์แฮมนี่แหละที่แบบเหมือนมีข่าวว่าใกล้แล้วยืมตัวนะผมสำหรับเวสต์แฮมนะยืมตัวดีซาซี่ไปนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า พูดถึงอาเชมปงครับเขาบอกว่าเขาต้องการให้อาเชมปงอยู่กับทีมอยู่แล้วนะผมผมชอบที่จะให้เขาอยู่ใน squad อยู่ในขุมกำลังของทีมนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า สิ่งสำคัญอันดับแรกของเขาเนี่ยก็คือทำให้ทีมแข็งแกร่ง เท่าที่เป็นไปได้ผมอยู่ในวงการนี้มานานพอสมควร การเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับความทุกความเคลื่อนไหวนะไม่ว่าจะเป็นนักเตะเข้าหรือย้ายเข้าย้ายออก มีความเป็นไปได้ในตลาดที่จะคึกคักหรือเงียบเหงาก็ได้นะครับผมแล้วก็ พูดถึงโคพาเมอร์นะเขาบอกว่า เขาทำได้สองแอสซิสต์นะ แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับนาโปลี เขาลงเป็นตัวจริงได้ในเกมกับเวสต์แฮมผมดีใจมากๆนะผมก็มีโอกาสออกสตาร์ทนะสำหรับโคพาเมอร์ เพราะว่าเกมกับนาโปลีเนี่ยลงเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังนะครับ แล้วเขาพูดถึงเอนโซนะครับผม เขาบอกว่าเขาเป็นนักเตะระดับโลกอยู่แล้ว เขาไม่ได้ทำให้ผมประหลาดใจเลย แต่การที่พอรู้จักเขามากขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก เขาเขาเป็น the winner นะครับผม he is a winner เลยเขาเป็นเขาต้องการ เป็นผู้ชนะ เขามีมาตรฐานและนิสัยที่แสดงให้เห็นว่าเขาต้องการเรียนรู้อยู่เสมอ ในขณะที่ผมอยู่ที่นี่ ผมตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าเราจะดึงศักยภาพอะไรเขาออกมาได้บ้างนะครับจากตัวเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับผม แล้วก็เขาบอก ถึงกลุ่มนักเตะนะครับ เขาบอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยยัง ผมยังหาข้อเสียของ กลุ่มนักเตะกลุ่มนี้ยังไม่ได้เลยนะครับผม คือเขาอาจจะตอบ อ่าไอ้นี่ถนอมน้ำใจนักเตะผมว่า เพราะว่าคือถ้าแฟนเชลซีดูนะผมหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเออเนี่ย squad ชุดนี้จุดอ่อนมันคืออะไร ก็คือแนวรับ เสียประตูทุกเกมนะผมพร้อมเสียประตูทุกเมื่อ นะครับผมคือมันไม่มีเกมไหนที่เราวางใจได้สนิทใจแม้จะเจอทีมบ๊วยก็ตาม นะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นเลย เพราะว่า มันไม่มีการไม่มีอะไรการันตีเลย นะครับผมคือเจอทีมใหญ่เนี่ยอาจจะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบเสียประตูสูงเข้าใจใช่ไหมแต่ว่าถ้าเจอทีมเล็กเนี่ยขนาดผมก็ยังไม่ค่อยไว้ใจว่าเออเราอาจจะพลาดเองก็ได้ไงพลาดให้กับทีมบ๊วยหรือทีมรองๆอ่ะทีมที่เป็นรองเราอย่างเงี้ยแทนแล้วแบบเสียประตูอย่างเงี้ยนะมัน คือมันก็เหนื่อยสำหรับเกมรุกอะที่แบบต้องยิงประตูให้มันมากนะครับผม กับในเมื่อที่แบบกองหลังเรายังไม่เสถียรแล้วก็ยังไว้ใจไม่ได้ในเรื่องเกมรับนะครับผม แล้วพูดถึง นูโน่ เอสเปริโตซันโตนะก็โค้ชของเฮเวสแฮมนะเขาบอกว่า ก็ มันเป็นเอกลักษณ์ครับที่เขาทำทีมแบบนี้นะผมทีมของเขาเนี่ยมีการจัดระเบียบเวลาการเล่นได้ดีมากนะเวลามีบอลกับไม่มีบอลนะครับผม ในช่วงเวลาไม่มีบอลนะผมได้ดีมากเขาจัดระเบียบนะผมและพวกเขาก็เล่นได้ดีมากในการ transition ก็คือจากรุกเป็นรับ หรือเกมรับเป็นรุกนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า พรุ่งนี้เนี่ยเกมมันเป็นเกมสำคัญที่สุดของฤดูกาลเหมือนกันนะผมผมจะได้เรียนรู้หลายๆอย่างหลายๆอย่างจากเกมนี้ถ้าคุณอยากเป็นทีมที่ชนะต่อเนื่องน่ะเกมแบบนี้แหละคือเกมที่คุณต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้ นะครับแล้วก็ พูด ต่อนะผมก็บอกว่า มันไม่ได้เกี่ยวว่ามันสำคัญแค่ไหนกับผมแต่มันสำคัญกับสโมสรผมเป็นส่วนหนึ่งของทีมมันเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรผมไม่ได้เดินออกจากนาโปลีแล้วคิดว่ามันสำคัญมากสำหรับผมเราต้องรักษาชัยชนะต่อไปโฟกัสของผมคืออยู่ที่เวสต์แฮม นะครับผม แล้วก็เขาพูดถึง ไทริกจอร์จนะครับผมคือมันมีหลายทีมที่อยากจะได้ตัวเขานะ นะครับผมแล้วก็แบบสนใจไงแล้วก็แบบเชลซีพร้อมปล่อยนะผมเขาบอกว่าไทริกจอร์จเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่แตกต่างออกไปแล้วเขาอาจจะออกจากทีมก็ได้ในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับผมก็คือ จนกว่าจะปิดตลาดนะครับทุกอย่าง ออกได้ทุกอย่างนะออกมาแบบเอ้ยไทริกจอร์จอยู่ต่อก็ได้หรือปล่อยยืมหรือขายขาดนะครับผมมีสามทาง ก่อนจะถึงช่วงปิดตลาดนะผมออกได้หมดเลยทุกสามหน้านะผมออกได้สามหน้าเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าการพูดคุยเกี่ยวกับนักเตะแต่ละคนเนี่ยแล้วก็ จุดต่างๆในสนามนะผมเราสามารถปรับปรุงได้นะผมเราต้องการให้ทีมชนะ ผมรู้ว่าผมได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีหากผมผลักดันอะไรบางผลักดันอะไรบางอย่างแต่มันต้องถูกที่ถูกเวลาในหลายๆด้านนะครับผม แล้วก็พูดถึงรีวายโควิลนะครับผมเขาบอกว่า ก็ได้พูดคุยกับโควิลเมื่อเช้านี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะเขาเป็นมืออาชีพจริงๆเขาทำงานหนักมากดีใจที่เห็นที่เห็นเขากลับมาวิ่งในสนามอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาลงสนามให้เรามากๆแต่เราต้องให้แน่ใจว่าเขาพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกลับมานะผมก็คือ มีโอกาสเป็นไปได้มากที่เราจะได้เห็นรีวายโควิลก่อนจบซีซั่นนะผมอาจจะเป็นช่วงพฤษภาคมอะไรเงี้ยช่วงท้ายๆของซีซั่นอะไรเงี้ยนะผม แล้วก็เขาบอกว่า อ่าเนี่ยอย่างที่บอกครับโรซิเนียเขาบอกว่าเขาอาจจะกลับมาได้ก่อนจบซีซั่นแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปผมไม่อยากให้ อ่าไม่อยากจะสัญญาอะไรไว้ประมาณนี้ผมคือแบบไม่อยากรับปากไว้ว่าเอ้ยเขาจะกลับมาก่อนจบซีซั่นอะไรอย่างนี้นะผมคือเรามีโอกาสผมว่าโอกาสสูงอ่ะที่แบบอาจจะกลับมาได้นะผม แล้วก็เขาพูดถึงจัวเปโดนะที่ ยิงประตูได้เนี่ยเพราะว่าเขาทุ่มเท มากนะตอนไม่มีบอลการเล่นของเขากับกับนาโปลีนั้นเหลือเชื่อมากเขามีศักยภาพสูงมากที่จะเป็นกองหน้าที่ทำประตูที่แบบยิงได้แบบยี่สิบห้าประตูต่อซีซั่นอะไรเงี้ยเช่นเดียวกับเลียมดีแลปนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า ผมจากการฝึกซ้อมเนี่ยผมต้องการหาใครสักคนที่สามารถทุ่มทุ่มไกลได้ก่อนนะคือแบบพูดถึงเรื่องทุ่มไกลแหละมั้งนะครับฟุตบอลเล่นได้หลายแบบนะไม่มีวิธีที่ถูกหรือผิดผมแค่ต้องการทำให้ทีมช่วยให้ทีมน่ะได้ชัยชนะ นะครับผม แล้วก็ อ่ะประมาณนี้นะครับผมบทสัมภาษณ์ นะครับผมอ่ะมีอันนึงอันสุดท้ายนะเขาบอกว่า สำหรับนักเตะที่ เริ่มต้นในระดับนี้เนี่ยต้องมีความฟิตที่ดีในกรณีของโคพาเมอร์เนี่ยผมเข้าใจเลยว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ส่วนใหญ่เป็นเพราะตัวของเขาเองที่ ได้รับคำแนะนำที่ดีที่สุดเขาต้องการลงสนามในทุกนาทีนะครับผมก็คือแบบ อาจจะใจเขาอยากจะลงช่วยทีม เก้าสิบ นาทีทุกเกมแหละครับแต่ว่าบางทีก็นะ อย่างที่เจ้าตัวเป็นนะครับอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ยมันไม่เข้ามันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วเดี๋ยวเล่นไปสักสองเกมเจ็บอย่างเงี้ยขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ถ้าแบบฝืนเล่นเต็มเกมตลอดอะไรอย่างงี้นะต่อเนื่อง นะครับผมนะเพราะตอนนี้โปรแกรมเชลซียังหนักอยู่แหละนะผมแต่ว่าพอกุมภามันก็อาจจะเริ่ม คล้ายๆแบบเบาบางลงบ้างไม่ ไม่ไม่ไม่แน่นเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับบทสัมภาษณ์ของเลียมโรซีเนียก่อนเกมไปดูรายชื่อนะเชลซีครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะผู้สาวตัวเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับแนวรับก็คูคูเรย่าบาเดชิลชาโลบาลิสเจมนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นไกเซโดอาเดซานโตส ตัวรุกครับเอนโซเอสเตวาลเนโตหน้าเป้าเป็นชัวเปโดผมว่าซานโตสอาจจะหลุดไปเป็นตัวสำรองนะครับผมแล้วก็เอนโซจะยืนคู่กับไกเซโดเหมือนเดิมส่วนแนวรุกก็อาจจะใส่โคพาเมอร์ก็ได้เป็นตัวจริงอาจจะเล่นไม่เต็มเกมนะแต่ว่าอาจจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็เป็นได้นะครับผม เนโตเอสเตวาล แล้วก็ชัวเปโดส่วนกองกองหลังเนี่ย พอโฟฟาน่ามันเล่นแบบนั้นในเกมกับนาโปลีก็เลยแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงต่อหรือเปล่าแต่ว่าชาโลบาเนี่ยน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับผมก็ริสเจมคูคูเรย่าน่าจะลงประจำการแหละนะครับผมถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดและเกมนี้เราเล่นในบ้านนะครับผมมันบังคับที่แบบ คือมันเหมือนกับเกมมันเอ็นเอียงไปที่ว่าแบบเชลซีต้องบุกใส่ ค่อนข้างแน่ นะครับผมส่วนเวสต์แฮมคงจะโต้กลับ ใช้ พวกจาร์ลอตโบเว่นอะไรเงี้ยอ่าเป็นตัวทีเด็ดอะไรของเขานะโยนยาวอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวสำคัญสำคัญก็อย่างอ่าซัมเมอร์วิลอย่างเงี้ยนะครับผมที่ดูอันตรายเป็นตัวริมเส้นที่ดูอันตรายแหละนะผมประมาทไม่ได้ส่วน โบเว่นก็ตัวหลักอยู่แล้ว เอส ของเขาอยู่แล้วนะก็ต้องระมัดระวังอย่างมากไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกหรือลูกเตะมุมหรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะมี อ่า ลูกตั้งเตะอะไรของเขาอ่ะแบบอ่ะ ในเมื่อแบบบุกใส่เชลซีไม่ได้เป็นรองก็จะรอจังหวะฟรีคิกทุ่มไกลเตะมุมอะไรแบบเนี้ย นะครับผมในการ ทำอันตรายเชลซีสร้างความปั่นป่วนให้กับเชลซีได้อะไรแบบนี้นะผมแต่ว่า คือถ้าเชลซีเล่นในบ้านนะผมว่า อ่ะอย่างน้อยต้องพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรียมโรซิเนียว่าเกมเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็เกมถัดไปหลังจากนี้คือแบบอ่ะไม่นับอาร์เซนอลละกันนะครับผมอาร์เซนอลจะออกมาเป็นยังไงผมไม่ได้สนใจนะตกรอบก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่า อย่างที่บอกไปครับเลกแรกเราไม่น่าแพ้ครับต้องเสมอก็พอครับยังดีหน่อยถ้าถ้าเสมอพอบุกไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมเนี่ย ถ้าเรายิงชนะเขาลูกเดียวเราก็เข้ารอบไงเข้าใจไหมมันแต่ว่าคราวนี้คือ มันเป็นลักษณะแบบว่า เราต้องไปไอเนี่ย บุกใส่เขาอ่ะ เพื่อเอาประตูให้ตีเสมอ มันก็เลยอาจจะเข้าทางเขาไงเออผมผมแค่ไอ้นี่เท่านั้นเลยนะผมที่แบบ อ่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่เชื่อมั่นนิดนึงอ่ะแบบ เราจะชนะไม่ว่าหรืออะไรแบบนี้นะผมคือแบบ มันค่อนข้างที่จะบอกลำบากนะต้องพูดตรงนี้นะผมบอกไว้ก่อนเลยคือ มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้เชื่อใจทีมอะไรแบบนั้นนะแต่ว่า คือ ตอนนี้มัน การไปเยือนเขาแล้วตอนนี้อาร์เซนอลน่ะ ผมว่าเขายังไงเขาต้องเอาไว้ก่อนแน่ๆสลับถ้วยคาราบาวไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เขาจะช่วงนี้ฟอร์มหลังๆคือแบบในลีกเนี่ยค่อยไม่ค่อยชนะใช่ไหมแพ้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าในเกมยุโรปเขากลับมาได้เงี้ย นะครับ แต่ว่า มันมีบางอย่างที่แบบไอ้นี่ในหัวเขาไงเข้าใจไหมเฮ้ยจะเอาดีไม่ว่าหรืออย่างงี้มันอยู่ที่ว่า วันนั้นเนี่ย เรามีดวงหรือเปล่าสำหรับเกมกับอาร์เซนอลนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะสำหรับคาราบาวครับในการสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่าเกมวันพรุ่งนี้เนี่ย คือมัน ไม่มีข้อไหนแล้วอ่ะมันต้องชนะต้องสามคะแนนไว้ก่อน เพื่อจะรักษาอันดับไว้ก่อนไงไม่ว่าจะเป็นอันดับห้าหรืออันดับสี่อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าแบบต้องชนะไว้ก่อน เพื่อ ไปมองเกมกับอาร์เซนอลแล้วหลังจากนั้นก็เกมลีกเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่า สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออย่างที่บอกถ้าจะแพ้ก็คือแบบ เหลือสิบคนเงี้ย เสียจุดโทษ นะครับผมเราเล่นพลาดเองแล้วถูกนำก่อนแล้วทำให้แบบตัวเองลำบากอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่า ถ้าอยู่ในฟอร์มที่ดีทุกคนแบบเออระมัดระวังเล่นตามฟอร์มไม่ ไม่เสียง่ายๆไม่อะไรง่ายๆเล่นถูกจังหวะนะครับผมเข้าทำมีโอกาสแล้วทำได้แบบเนี้ยผมว่าไม่น่าแพ้อาจจะชนะไม่ขาดก็ได้อาจจะลูกสองลูกนะครับผมแต่จะเสียประตูไหมเป็นสิ่งที่เราต้องมาลุ้นอีกทีสำหรับในเกมวันพรุ่งนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับในช่วง Before the Match ยังไงก่อนจากไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง Before the Match เกมพรีเมียร์ลีกครับ ที่เชลซีเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมเตะกันในคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนครึ่งก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ